นี่ผมกำลังพูดถึงว่า ผมค้นพบตัวเองได้อย่างไรมากกว่าครับ เนี่ยอย่างที่ไปเรียนไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ย เราก็รอว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะสอนนะ รอเมื่อไหร่จะสอนกูทีว่าไม่เห็นสอนเลยเลยเข้ามาถึงก็สั่งสั่งสั่งงานแล้วก็ไป ใช่ไหมครับแล้วก็ให้เรามาสอนเพื่อนอีกต่างหากนะ นั่นแหละครับ ก็จนต้องขอพบกับ professor ไว้ ไอมีปัญหามากเลยไอไม่เข้าใจเลย professor ก็บอกว่า you เป็น bachelor degree มาแล้วจากไทยแลนด์นะ you เป็นคนที่ เป็นผู้รู้หมดแล้วอ่ะ you มี knowledge เรียบร้อยแล้วแต่เพียงแต่ว่าวันนี้นะ you ต้องมาเรียนเพื่อจะเป็น master นะ เรียนเพื่อไปเป็น manager นะครับนะ ใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้ you ต้องเอาความรู้ที่ you มีอยู่นะ มา apply แล้วก็มาใช้ในการ analyze วิเคราะห์ ในเรื่องแบบเรียนที่เขาได้ assign ไปให้ ที่เขาเข้ามาถึงเขาสั่งงานเพื่อให้เราเอาหัวข้อประเด็นเหล่านี้ไปค้นคว้าแล้วก็กลับมาสอนเพื่อน ผมก็เริ่มเข้าใจอ๋อนี่คือวิธีการเรียนปริญญาโทนะ นะ เนี่ย นั่นแหละครับ แล้วพอกลับมาอยู่ประเทศไทยผมก็เลยมองว่าเออวันนี้นะ เราเรียนมาเพื่อเป็น manager เราเรียนมาเพื่อเป็นคนแก้ปัญหานะ เราไม่ได้เรียนเพื่อจะมา follow ใคร แต่เราเรียนขึ้นมาเพื่อจะ create นะครับ เรียนมาเพื่อจะเป็นคนความเราต้องมีคนที่เป็นมี creative เพราะเราคือ ผู้นำเนี่ยเราเรียนมาเพื่อเป็นผู้จัดการนะ ใช่ไหมเราจะต้องนำทีม แล้วเราจะชนะได้ไงถ้าเรายังเดินตามแบบคนอื่นยัง copy คนอื่นครับใช่ไหมครับ นั่นแหละทำให้ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าท้ายสุดนะครับ ความภักดีมันไม่ใช่ความมั่นคง แต่ไม่ได้หมายความว่าความภักดีไม่ดีนะครับ เราต้อง เป็นตัวของเราเองก่อน แล้วเราต้องถ้าเราจะเป็นลูกจ้างเราต้องเป็นลูกจ้างมืออาชีพเราต้องขายความสามารถครับ ไม่ใช่ขายความประจบสอพอนะครับ อ่ะใช่ไหม ถ้าเกิดเราทำงานเราใช้การประจบสอพอนะ บางทีนะเราคือความน่ารำคาญ บริษัทไม่ต้องการคนสอพอ แต่บริษัทต้องการคนทำงาน เออ นะครับใช่ไหม ผมก็เลยเริ่มทำงานหนักขึ้น แล้วพอหนึ่งบริษัทเห็นคุณค่า บริษัทก็ปรับเงินเดือนให้ผม ปรับสวัสดิการให้ผมเปลี่ยนตำแหน่งให้ผม ผมก็เจริญเติบโตในบริษัทผมรู้สึกรักองค์กรขึ้นมาทันทีแล้วนั่นแหละคือความภักดีที่ก่อเกิดขึ้นนะแต่เข้าไปถึงโอ้โหพยายามนะนายสั่งอะไรก็ทำตามนายสั่งจนนายรู้สึกรำคาญว่า มึงแม่งคิดเองไม่เป็นเลยวะต้องรอให้สั่ง ใช่ไหมครับ เออ เพชรคุณพ่อมึงตายเหรอไอ้สัส ฮะมึงอยากต้องการอะไรเพชรคุณนะครับเข้ามาอะไรเพื่อจะทำลายสมาธิคุณใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวกูให้มึงคอมเมนต์อีกสักสองสามคอมเมนต์กูจะบล็อกมึงนะ ใช่ไหม นะครับ หลังๆนี่ครับนะเพราะเราเรียนจบมาระดับนี้เราต้องเรียนมาเพื่อเป็น ผู้จัดการ เราต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยเราต้องแก้ปัญหาครับ พอเราแก้ปัญหาเราก็เป็นการโชว์ฝีมือพอโชว์ฝีมือบริษัทก็เริ่มเห็นในคุณค่าเรา เราไม่ใช่มาใน เลเวลของการเป็นผู้ปฏิบัติงานแล้วเรามาเป็น leader นะครับ นะ ใช่ไหมครับพอเราเป็น leader เนี่ย บริษัทจะเริ่มเห็นคุณค่าเฮ้ยเขาจ้างเรามาเพื่อเป็น manager จ้างเขามาเราเป็นผู้เป็นนำทีมถ้าเราทำตัวแบบเดิมเราไม่มีทางมั่นคงในชีวิตหรอกใช่ไหมเราทำดีบริษัทรู้ กลัวที่เราจะลาออกกลัวจะเสียเราให้บริษัทคู่แข่งเขาก็เริ่มปรับตำแหน่งให้เรานะครับนะ ใช่ไหม พอก็ปรับตำแหน่งให้เราเสร็จเราก็เกิดความรักในองค์กรแล้วเห็นไหม ความภักดีมันเกิดขึ้นมาแต่มันเกิดจากอะไรครับเกิดจาก เขาเรียกว่า win-win situation นะคือว่าบริษัทก็ happy ในเราเราก็ happy ในผลประโยชน์ที่บริษัทให้ แต่ถ้าที่ผ่านมาเราใช้วิธีการทำงานโดยการประจบสอพอเจ้านายหรือว่าทำตามใจนายโดยไม่กล้าขัดใจนายเนี่ย วันหนึ่งบริษัทไปไม่รอด เราเนี่ยแหละคือคนที่จะถูกกำจัดทิ้ง นะครับ อืม นะ เดี๋ยวกูจะบล็อกธนวัฒน์นะครับ จะบล็อกธนวัฒน์นะ แล้วก็เพชรคุณนะ โอเคนะเห่าเข้ามาเยอะๆนะนะเอาเห่ามาเห่ามาเดี๋ยวกูจะบล็อกแล้วนะเตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะ จะบล็อกให้ดูนะ ผมไม่เสียเวลากับคุณหรอก ครับเอาดิเห่ามาดิ กูจะบล็อกให้ดูนะ ทำไมผมจะต้องมาเสียเวลาให้กับมนุษย์ส้นตีนพวกนี้ด้วยนะกูจะโม้อะไรก็เรื่องของกูใช่ไหม แล้ววันนี้พูดให้คนฟังแล้วเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจ เพื่อให้เขาหัดคิดใช่ไหมครับ แล้วก็ยกตัวอย่างประสบการณ์ในชีวิตมาเขาเออเนี่ยท้ายสุดนะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ววันนี้เราต้องการนักคิดครับ โลกนี้ไม่ได้เป็นโลกของคนอ่านตำราแล้วนะ ใช่ไหมมันเป็นโลกของคนเขียนตำราใช่ไหม เออ คุณลองดูนะครับนะ นะ คนที่ประสบความสำเร็จในช่วงหลังๆคุณดูเขาเขียนตำราเล่มใหม่ ใช่ไหมครับ คุณลองดูดิเอามาร์คซักเกอร์เบิร์กใช่ไหม สตีฟจ็อบส์ ใช่ไหม เออบิลเกตคนพวกนี้เขาเขียนตำราเล่มใหม่คือตำราของบิลเกตคืออะไรครับ Windows ใช่ไหมครับ ตำราเล่มใหม่ของ โลกคืออะไรครับสตีฟจ็อบส์สร้าง iPhone ใช่ไหมตำราเล่มใหม่ของ โซเชียล คืออะไรครับ เฟสบุ๊ค ตำราเล่มใหม่ของโลกของการ ถ่ายทอด นะครับ แทนที่มาแทนทีวีคือ YouTube เห็นไหมครับ เจ้าของ YouTube หรือแม้กระทั่งล่าสุดที่กำลังเกิดขึ้น Clubhouse เห็นไหมครับคนพวกนี้เป็นคนสร้างตำราเล่มใหม่ แต่คนที่เลียนแบบคนอื่นไหมครับ ก็แค่นั้นเอง ใช่ไหมโลกวันนี้นะ มันไม่ใช่โลกสำหรับ ผู้อ่านตำราแล้ววันนี้นะ สมัยก่อนตำราขาดแคลน ใครมีโอกาสได้ไปเรียนเมืองนอกได้มีโอกาสได้เห็นโลกกว้าง ใช่ไหมครับมีโอกาสได้อ่านตำราภาษาอังกฤษ คุณรู้มากกว่าเขาเพราะว่า มันไม่มีอินเทอร์เน็ต นะครับตำราในเมืองไทยอาจจะขาดแคลน คุณไปเรียนคุณเรียนในเมืองไทยคุณอาจจะเจออาจารย์ที่ อาจจะ ล้าหลังไปยี่สิบปีแต่คุณไปอยู่อเมริกาคุณอาจจะได้เจออาจารย์ที่ ล้ำหน้าประเทศเราไปยี่สิบปีนะครับ ดังนั้นวันนั้นคนที่ไปเรียนพวกนั้นนักอ่านตำราในอดีต ก็เคยประสบความสำเร็จในชีวิตเยอะมาก มาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็น อะไรนะเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยเยอะแยะมากแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ นะครับวันนี้ ผู้บริหารรุ่นใหม่ๆที่เกิดขึ้นหรือว่านักวิชาการที่โด่งดังขึ้นมาหรืออาจารย์มหาลัยที่ดังๆนี่ล้วนแต่เป็นคนที่ไม่ได้สอนตามตำรานะ แต่เป็นคนที่ เขียนตำราขึ้นมาเอง เออ ใช่ไหมครับ เราจึงเห็นว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วคนที่เป็นหนอนหนังสือ แล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็ยึดหนังสือเป็นอาจารย์ตลอดเวลาวันนี้อาจจะล้มเหลวก็ได้ ประเทศเราเนี่ยระบบการศึกษาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เราสอนให้เชื่อ มากกว่าจะสอนให้คิด ผมเลย ทำ เฟสบุ๊ค กับ YouTube ผมเนี่ย ผมไม่เคยบังคับให้ใครต้องเชื่อผมนะ ผมพูดให้ฟังนะแต่ส่วนใหญ่ฟังแล้วจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของคุณแต่อย่างงี่เง่า <laughs> อย่างงี่เง่าอย่ากวนตีนนะครับแค่นั้นเองนะครับเพราะถ้ากวนตีนผมรำคาญง่ายสุดก็คือบล็อก บล็อกทิ้งซะจบใช่ไหมครับ เออผมไม่ได้มี มาพูดเพื่อให้ใครมานั่งเถียงหรือจับผิดผม นะครับ เรื่องม็อบบางทีผม ผมไม่อยากจะ พูดเรื่องม็อบมากนักนะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นยุเด็ก เพราะผมคงไม่สะดวกที่จะไปร่วม ชุมนุมกับเด็ก แต่ก็อยากจะตั้งแนวร่วมให้แล้วกันครับว่า คือเด็กๆเขา ออกมาสู้เพื่ออนาคตผมเข้าใจนะครับ ผมต้องยืนอยู่เคียงข้างเด็กนะครับแต่ผมก็จะไม่ยุเด็ก นะครับเพราะว่าผมไม่สามารถรับผิดชอบเขาได้ นะวันนี้ผมเป็นเด็กๆน้องๆหลายคนนะครับ ที่ออกไปต่อสู้ แล้วเขาต้องโดนคดีความหลายคนยังอยู่ในเรือนจำเนี่ย โดยที่ผมก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้จะมีใครช่วยเขาได้หรือเปล่า ผมเลยไม่อยากจะคุยเรื่องม็อบนะครับไม่อยากจะไปปลุกเร้าปลุกระดม นะครับก็คือให้คิดกันเองนะว่า วันนี้นะครับ พวกเราควรจะทำยังไงดี กับประเทศไทย นะครับ นะถ้าผมไปชวนคนไปม็อบถามว่าด้วยวัยผม ด้วยภาระหน้าที่ที่มีอยู่ผมไม่สามารถเป็นผู้นำม็อบได้หรอก นะผมไม่สามารถรับคดีเพิ่มได้เอาแค่นี้แล้วกันนะผมไม่สามารถรับคดีเพิ่มได้แล้วผมคิดว่าวันนี้เราให้แนวคิดดีกว่า ส่วนคนที่ยังสามารถรับคดีได้ก็ไม่ว่ากันนะนะครับ นะ ก็ไม่ว่ากันนะแต่จะไม่ยุใครนะครับ วันนี้อยากให้ทุกคนคิดเองกันว่าควรจะทำยังไง เพราะผมรับผิดชอบชีวิตใครไม่ได้จริงๆไปยุเด็กเอาไปชุมนุมกันเยอะๆนะไปถึงเวลาเขาโดนจับมาช่วยอะไรเขาไม่ได้ แต่บอกว่าอย่าไปนะ ไปขัดขวาง นะไปขัดขวางอีก ทั้งนี้เขากำลังมาต่อสู้เพื่ออนาคตของพวกเขาฉะนั้นผมจะไม่ทำตัวเป็นอุปสรรคของใครนะ นะครับ ผมขอว่าโอเคผมผมเป็นแนวร่วมแล้วกันนะผมเห็นด้วยครับ กับสิ่งที่เด็กๆทำนะครับผมเห็นด้วย สนับสนุนครับ แต่บางสถานการณ์ไม่สามารถไปอยู่เคียงข้างได้ นะครับสรุปได้แค่หน้าจอไป bye bye ไม่ต้องบอกไปเลยครับผมว่าอยู่ตรงหน้าจอผมทรงพลังกว่าผมไปอยู่ยืนอยู่ ในม็อบ เพราะในม็อบผมเป็นแค่จุดหนึ่งจุดดำในม็อบแต่ทำอะไรไม่ได้ ผมคงไม่กล้าที่จะขึ้นไปยืนพูดบนเวที นะครับนะผมคงไม่กล้าไปขโมยซีนเด็กไม่กล้าไปแย่งซีนเด็ก แต่ผมนั่งพูดอยู่นี่มันมีพลังมากกว่า ครับแต่ถ้ามาคาดหวังว่าผมจะต้องไปชูธงเดินนำหน้าลุยนะ คุณก็ไปที่อื่นอย่ามาคาดหวังกับผมนะครับนั้นช่วยไปไกลส้นตีนนะถ้าจะมาบอกผิดหวังเสียดายที่ติดตามถุยไปไกลส้นตีน นะ กูพูดให้คิดไอ้ชิบหายแล้วมึงทำส้นตีนอะไรอยู่นะเออมาผิดหวังผิดหวังผิดหวังเหี้ยอะไรนะ เออผิดหวังส้นตีนอะไรล่ะครับนะ เอออย่ามาผิดหวังกับกูกูยังไม่เคยผิดหวังกับมึงเลยไอ้เหี้ยฮะไปไกลส้นตีนสัตว์ประเภทมาเสี้ยมให้คนนู้นคนนี้เขาเดือดร้อนถึงเวลาช่วยเขาไม่ได้อย่าเสือกนะไม่ใช่ที่นี่ กูไม่ต้องการเอาเปรียบเด็กมาทำมันผิดหวังเออไม่ทำไมไม่สู้เด็กเลิกติดตาม fuck out get the fuck out here เลยนะไปไกลส้นตีนนะนะกูไม่บ้าจี้หรอกไอชิบหาย เออ เออผิดหวังไปดีกว่าคิดว่าจะสู้ถุยเหี้ยมึงนะกูประเทศไทยมีตั้งหกสิบกว่าล้านคนไอ้สัสกูคนเดียวจะทำอะไรได้มากกว่าครับ นะนะไปจิตวิทยาที่อื่นนะอย่ามากวนส้นตีนที่นี่ เออ ไอสัตว์มึงไม่เห็นเลยว่าวันนี้นะ ก็รู้อยู่ว่ารัฐบาลแม่งสร้าง ไอ โอ นะครับนะ